เราจะให้ใจอยู่ได้อีกกี่วันเชียว รีบทำใจให้เห็นสัจธรรมของโลกยอมรับกฎธรรมดาของโลกเขาอย่างนี้และเอาใจของเรารับกฎธรรมดาของข้างบนเข้าถึงข้างบนคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระนิพพาน กฎของศีลที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ใจที่ผ่องใสมั่นคงอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้นะแล้วก็คิดต่อไปให้ละเอียดให้นิมิตแค่นี้ให้ทีนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาต้องทำมองภูเขาก็แกว่งมือบูชาคำสอนหน่อยเสร็จแล้วก็มองดูฝ่ามือมองดูข้อศอกมองดูอะไรก็มาถึงกายคตาสติ ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกนี่ไม่ใช่เราของเราแล้วเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็สลายไปตับม้ามไตลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า มันสมองน้ำมูกเสลดน้ำลายน้ำเหงื่อน้ำตาน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสิ่งเหล่านี้อาศัยห่อเข้ามาเหมือนห่อก๋วยเตี๋ยวห่อเกาเหลา เดี๋ยวก็สลายไปเดี๋ยวก็เน่าไปโยนทิ้งไว้ในโลกไปจะห่วงอะไรกับสิ่งเหล่านี้ ให้ตั้งใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราของเรา ค่อยๆคิดนะ